นะพี่น้อง กินข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาววันนี้ แบบสบายสบาย กะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับ นี่กะเพราเนื้อไข่ดาว ซื้อมานะครับ ซื้อมาเมื่อกี้นี่ เด้อ มากินนำกันนะพี่น้องเอ้ย เมืองไทยอีสานยังม่วน เวลากินก็ต้องกินครับ นะครับนะ
63 นอต
ถึงเวลากินก็ต้องกิน กินไม่ได้
หัวสาม
เดี๋ยวโรคกระเพาะถามหา นะครับ
ตอนนี้ลูกค้าอยู่ชั้น 3 ฝั่งโน้นถูกต้องไหมครับ
เดี๋ยวโรคกระเพาะถามหา
จะแจ้งจราจรไปหาลูกค้าครับ
กะเพราเนื้อไข่ดาว มีงานนะครับ มีงานต้องทำล่วงหน้า มันก็ต้องกินก่อน นะครับนะ อร่อยนะครับ อร่อย อร่อย
00 ฟู้ดคอร์ท
มาครับ มา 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 กินด้วยกัน อย่าว่างั้นงี้เด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ ซื้อเพิ่นมาก็ต้องกินแบบนี้แหละครับ ร้านค้าเพิ่นใส่ให้จังซี่ก็ต้องกินจังซี่เนาะ <laughs> ว่าเนาะ เวลากินก็ต้องกิน นะครับ กะเพราเนื้อกับไข่ดาว